สวัสดีครับพี่น้อง ผู้รักควายทุกท่าน วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พิณแคนฟาร์ม ได้มารีวิวการตรวจท้อง ให้กับ แม่น้ำเพชร นะครับซึ่งแม่น้ำเพชรนี้เป็นควายสาวท้องแรกนะครับ หมอเอ ได้มาผสม โดยใช้น้ำเชื้อของเพชรภูแพง เมื่อ วันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับ นับมาถึงวันนี้ก็อายุท้องได้เจ็ดสิบวันพอดี นะครับผลการตรวจเป็นไงครับหมอเอ
ท้องครับ
ท้อง ท้องเห็นชิ้นส่วนเห็นอะไรเขาแล้วใช่ไหมครับ
สัมผัสตัวได้ครับ แล้วเขาก็หนี
สัมผัส สัมผัสตัวได้แล้ว นะครับถือว่าเป็นข่าวดีครับ อ่า เป็นเจ้าเพชรภูแพงครับเพชรภูแพง อ่าแม่น้ำเพชรนี้เป็นแม่เป็นควายสาว เป็น ทายาทของเบิ้มพันล้าน ครับ อ่าโดยพ่อเขานี่เป็นเจ้ายอดซึ่งเป็นลูกของเบิ้มพันล้าน อ่าแม่น้ำเพชรนี่ความสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเซนครับ
ปล่อย ปล่อยเลยไหมอาจารย์
นะครับ ก็เป็นข่าวดีครับ ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางพิณแคนฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ